คิดดีแล้วเหรอ ที่คุณจะแต่งงานกับลูกสาวของผมน่ะ ประโยคเดียวสั้นๆแต่เหมือนมีมีดคมๆปักลงกลางหัวใจที่กำลังทำงานอย่างไม่คิดจะปราณี ด้วยกริยาแววตาที่ใช้มอง อันธิการู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เธออยากจะหลบหนี ห่างหายไปจากสายตา ที่มองเธอแบบนี้ไปไกลแสนไกล อันธิกาเธอคิดว่าถ้าเป็นภาวะปกติหรือคนที่กำลังตั้งคำถามกับเธอไม่ใช่บุพการีของหญิงคนรัก คำถามนั้นมันก็คงแค่สายลมพัดผ่านก็เท่านั้น แต่นี่จากน้ำเสียง ที่ดูจะต้องการคำตอบอยู่ในที เธอคงปฏิเสธที่จะหาคำตอบกลับไปไม่ได้เสียแล้ว ค่ะ ค่ะคุณพ่อ อันคิดดีแล้วค่ะ อันยอมรับนะคะ ถึงแม้น การแต่งงานจะไม่ใช่ที่สุดของชีวิตที่เราจะแสดงออกถึงความรัก ของคนสองคนซึ่งมีต่อกัน แต่อันก็คิดว่ามันคือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ผ่านเลยไป เพราะเส้นทางนี้มันยาวไกลเหลือเกินค่ะ ถ้าชีวิตของเรา ขาดช่วงใดช่วงหนึ่งที่เหมาะสมไป จิตรกรรมของชีวิตก็คงจะขาดช่วงทำให้ความสมบูรณ์แบบที่เราคิดไว้อาจไม่สวยงามอย่างที่เราคิดนะคะ อืม คิดได้อย่างนั้นก็ดี แต่ผมคิดว่าการมีชีวิตคู่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายมันก็ยุ่งยากพออยู่แล้วในวิถีของชีวิต ดูอย่างผม กับแม่ของลูกพัดสิ ผมคิดว่ามันเพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วแต่ก็ยังไปไม่รอด จำจนต้อง แยกกันอยู่เพื่อตอบโจทย์เหตุผลทั้งปวงที่ต่างคนก็ต่างสรรหามาอธิบายความต้องการของตัวเองแต่นี่ก็ไรคู่ชีวิตที่เป็นเพศเดียวกัน เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันแล้วยิ่งน่าเป็นห่วง ต่างคนก็ต่างอ่อนแอ จะมีใครที่ไหนคอยปกป้องคุ้มครองหืม ผมมีลูกสาวเพียงคนเดียวผมก็ต้องการที่จะหาผู้ชายดีๆสักคน มาคอยดูแลลูกสาวของผม ผมกับแม่ของลูกพัด ก็นับวันจะอายุมากขึ้นเรื่อยๆ จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ และอีกอย่างผมจะตายตาหลับได้ยังไง เมื่อรู้ว่าชีวิตของลูกสาว ที่จะอยู่ในโลกใบใหญ่ใบนี้ จะไม่มีคนที่ผมคิดว่าเหมาะสม คอยปกป้องคุ้มครอง ดวงตาคู่คมเฉียบ มองหญิงสาวตรงหน้าแบบประเมินสุดๆ เมื่อหาข้อยุติกับอดีตภรรยาไม่ได้แล้ว เขาจึงเลือกที่จะเบนเข็มมาขอพูดคุยกับคนรักของลูกสาว ซึ่งเขาให้เหตุผลว่าอยากทำความรู้จัก แต่มีข้อแม้ต้องเป็นการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว ซึ่งนั่นมันก็ทำให้จอมใจและลูกสาวของเขาปฏิเสธได้ยากยิ่ง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาของการสร้างสัมพันธ์ในการพูดคุย และใครคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือคนที่รักเธออีกคนด้วยเช่นกัน พัชรารู้ว่าถึงแม้นช่วงเวลาของชีวิตของผู้ชายคนนี้ จะขาดหายออกไปจากวิถีชีวิตของเธอกับแม่มานานพอสมควร แต่ความรับผิดชอบที่ผู้เป็นพ่อแสดงออกมาอย่างเปิดเผย ว่าต้องการทำหน้าที่นั้นบ้าง ทำให้พัชราซาบซึ้งในอกอยู่มากโข รู้สึกอิ่มในอกนิดๆที่ชีวิตของเธอ ก็ใช่ว่าจะขาดหรือถูกทิ้งจากผู้ให้กำเนิดไปเสียทีเดียว อย่างน้อยความห่วงใยที่ท่านมีให้ ก็ทำให้หัวใจอิ่มเต็ม เมื่อได้คิดถึง ค่ะ คุณพ่อ อันยอมรับว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งสองคน ซึ่งเป็นเพศที่ใครก็ไม่รู้ มาตรีตราว่าเป็นเพศที่อ่อนแอมากกว่าเพศชาย แต่อันคิดว่านั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของสรีระ แต่คุณพ่อก็อย่าลืมสิคะ ว่าความรักหรือการสร้างครอบครัวนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ใครๆจะทำได้ ไม่ว่าร่างกายจะเข้มแข็งสักเท่าไหร่ แต่บางทีคนจำพวกนั้นก็ไปไม่รอด ชีวิตครอบครัวพังขืนลงไปก็มากมาย คุณพ่อคะ บางทีคนอ่อนแอทางด้านร่างกาย อย่างพวกอันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นบ้างก็ได้ แต่อันเชื่อนะคะ ว่าเมื่อเหตุดี ผลจะเกิดตามมา เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังหรอกค่ะ เราควรทำเหตุให้ดีที่สุด ทุกอย่างต้องถูกต้องและเหมาะสม เป็นไปตามครรลองคองธรรม ที่ไม่ทำให้ใครๆรอบกายเดือดร้อนเป็นดีที่สุดค่ะ และ การเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ระหว่างอันกับน้องพัด ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆของชีวิตคู่ก็เท่านั้น และอันเชื่อว่าการที่เราต่อจิ๊กซอว์แต่ละอันด้วยหัวใจ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเข้าใจเสียแล้ว ถึงแม้น จิ๊กซอว์ของชีวิตรักที่เราเลือกจะช่วยกันต่อไม่ได้ไปต่อแล้วหรือจะจบลงด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม อย่างน้อยเมื่อเราได้กลับมาหวนคิดถึงความรักความเข้าใจที่เรา เคยมีร่วมกันในเส้นทางของความรัก เราจะไม่เสียใจ ในสิ่งที่เราเลือกทำค่ะคุณพ่อ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมานิดๆเมื่อรู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่ตรงหน้า มีปฏิกิริยา ดูไม่ยี่หระกับคำพูดอธิบาย ที่เธอคิดว่าเหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้ ไหล่หนายกขึ้นพร้อมๆกัน ดวงตาคู่คม มองบนด้วยกริยาที่คุ้นชิน ปากบางสยะยิ้มออกมาอย่างเหยียดเหยียด เมื่อหญิงสาวตรงหน้าอธิบายภาพฝันในหัวของเจ้าหล่อน จบลง โอ้ยคุณ ความรงความรักอะไร ดูอย่างผมสิ แต่งงานกับแม่ของลูกพัดก็ด้วยความรัก ที่ต่างคนต่างมีให้แก่กันและกันเหมือนเหมือนกับที่คุณพูดนั่นแหละแต่ก็ยังไปไม่รอด คุณก็ต้องยอมรับนะ ว่าชีวิตคู่มันไม่ได้มีกันแค่คนสองคน ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดอย่างกับอีฟและอดัม แต่ชีวิตคู่มันมักจะรายล้อมไปด้วยผู้คนรอบกาย และความคาดหมายของผู้คนที่เราต้องแคร์ด้วย และคนที่คุณพ่อคอยแต่แคร์ความรู้สึก พวกเขาเหล่านั้นหายหัวไปไหนหมดเสียละคะคุณพ่อ เสียงหวานใสดุจระฆังแก้วดังกังวานขึ้นมาอย่างไม่ได้รับอนุญาต ทำให้ เสียงสนทนาในห้องกว้างเมื่อครู่ จมหาย น้องพัด ลูกพัด สายตาสองคู่จับจ้องไปยังจุดจุดเดียวกัน อันธิกาคิดหาคำพูดตอบโต้เมื่อครู่นี้ไม่ออก ได้แต่มองหน้าสาวน้อยมาใหม่อย่างไม่วางตา ซึ่งเธอเชื่อว่าเธอไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของหญิงคนรักเลยสักครั้ง สาวน้อยหน้าใส ที่ขยันออดอ้อนเธอเสมอ เมื่อได้ใกล้ และขยันทำให้เธอคิดถึงอยู่บ่อยครั้งเมื่อไกลห่าง แต่ตอนนี้เพลานี้ ดวงตาคู่งามที่อันธิกาชอบมอง กลับดูแข็งขึงขึ้นมา ราวกับแม่เสือสาว ที่กำลังรอตะครุบเหยื่อก็ไม่ปาน คุณพ่อคะ ถ้าคุณพ่อหมายถึงคนรอบกายของพัด พัดมีแค่คุณแม่เท่านั้นค่ะ และคุณแม่ก็เห็นชอบกับความสัมพันธ์นี้ของพัดกับพี่อัน คิดว่าคุณพ่อ คงรับรู้เจตนานี้ของคุณแม่ด้วยเช่นกัน ไม่งั้นพัดกับคุณแม่คงไม่มาบอกข่าวนี้กับคุณพ่อให้รับทราบหรอกค่ะ และพัดก็ขอยืนยันกับคุณพ่อนะคะว่า พัดกับพี่อันจะยังคงแต่งงานกันอยู่ดี ถึงแม้นคุณพ่อจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม เท่าที่พัดรู้มา คนที่คุณพ่อคอยแคร์ว่าเขาเหล่านั้นจะว่าอย่างไรในเรื่องของชีวิตคู่ระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ จนต้องทำให้ครอบครัวเล็กๆของเรามีปัญหา พอพวกเขาเหล่านั้นทำได้สำเร็จ จนคุณพ่อต้องอยู่ตัวคนเดียว แล้วพวกเขาเหล่านั้นหายหัวไปไหนเสียละคะตอนนี้ ทำไมต้องปล่อยให้คุณพ่อเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่เพียงลำพัง คอยแต่มาขอแบ่งผลประโยชน์ในแต่ละปีเท่านั้น ไม่เห็นมีใครที่จะมาคอยดูแลคุณพ่อเลย มีแต่คุณพ่อที่ทำงานงกงกงก เวลาพักผ่อนก็แทบจะไม่มี ใครต่อใครที่คุณพ่อเลือกมาเป็นคู่ชีวิต ก็ไม่เห็นว่าจะอยู่กับคุณพ่อ ได้ยืดแม้แต่คนเดียว เพราะพวกเขาเหล่านั้น กลุ่มคนที่คุณพ่อแคร์ความรู้สึก ไม่ยอมรับ ไม่อยากให้คุณพ่อมีใครมาอยู่ใกล้กาย ถ้าจะให้พัดมองพวกเขาเหล่านั้น คงไม่คิดหรอกว่าคุณพ่อก็คือมนุษย์ ที่มีชีวิตจิตใจเหมือนเหมือนกับพวกเขาด้วย แต่เขาเหล่านั้นคิดว่าคุณพ่อเป็นหุ่นยนต์ผลิตเงินก็เท่านั้น พัชรากระแทกหางเสียง ตวัดเปล่งประโยค นั้นออกมาอย่างที่คิด มาตลอดในชีวิตของเธอ และเป็นความคิดที่เธอรู้สึกมาตั้งแต่เริ่มรู้เรื่อง และเข้าใจในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกาย ลูกพัด ลูกพัดก็รู้ว่า น้าอาของลูกพัดจำเป็นต้องพึ่งเงินกงสี ถ้าพ่อไม่ทำงานหรือคอยดูแลทุกอย่างในฐานะพี่ชายคนโต กิจการของครอบครัวจะมีผลประกอบการดีอย่างนี้หรอลูก และพ่อก็ภูมิใจอย่างมาก ที่ป๊าป๊ามาม่าได้มอบหมายหน้าที่นั้นให้พ่อเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบ พ่อคิดว่าพ่อทำหน้าที่นั้นได้ดีมากๆ ไม่งั้นเหล่าพี่น้องของพ่อเขาจะมีความสุขอย่างนั้นหรอ ถ้าจะพูดไปก็รวมถึงแม่ของลูกพัดด้วย ถ้าจอมใจไม่ตัดสินใจเดินออกไปจากชีวิตของพ่อ ป่านนี้คงจะเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองสบายไปนานแล้ว ไม่ต้องไปคอยปวดหัวเทรดหุ้นอยู่ทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้น พ่อคิดว่าลูกพัดก็คงรับรู้และเข้าใจ หน้าที่อันยิ่งใหญ่ของพ่อในข้อนี้ ศักดิ์ชัยอธิบายความรู้สึกออกไปกับลูกสาวอย่างไม่ยอมลดละ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตไม่มีข้อไหนที่ต้องถูกตำหนิเลยแม้แต่น้อย ค่ะ คุณพ่อ พัดเข้าใจ เข้าใจว่าคุณแม่เลือกทางที่ถูกที่สุดให้กับพัดและคุณแม่แล้วค่ะ เพราะถึงแม้นมีเงินท่วมหัว แต่หาความสุขในครอบครัวไม่ได้เลย ต้องคอยฟังคำว่าใครต่อใครที่อยู่รอบกายของคุณพ่อ จะมายุยงคุณพ่อว่าอย่างไรบ้าง แม่กับพัดก็อาจจะเป็นบ้าหรือเสียสติเอาได้นะคะ เพราะชีวิตไม่เคยได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเลย คุณพ่อแต่ทำงานเพื่อผลประกอบการว่าปลายปีเหล่าพี่น้องจะได้ปันผลมากน้อยสักแค่ไหน และพัดคิดว่าคงไม่มีปีไหนต่ำกว่าที่เคยได้รับอย่างแน่นอน น้ำเสียงแข็งขึงของลูกสาวยังไม่ยอมลดระดับของความเกลี้ยกล่อมลงเลยแม้แต่น้อย หัวใจดวงน้อยของพัชราขณะนี้กำลังปะทุเดือด ดุจดังลาวาที่กำลังเอ่อล้นออกมาทำลายร้างสิ่งที่อยู่รอบกาย อยู่มาลอมาล่อ น้องพัดจ๋า พี่อันว่าน้องพัดมานั่งข้างๆพี่อันก่อนเถอะนะคะ เราค่อยๆพูดกันกับคุณพ่อ ถึงแม้นมันอาจจะต้องใช้เวลาในการอธิบายบ้าง เราสองคนก็ควรจะทำ มา มานั่งข้างๆ พี่อันนะคะ อย่ายืนค่อมหัวผู้ใหญ่อย่างนั้น สิ่งที่น้องพัดทำมันเป็นกริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ เสียงที่ขาดหายไปนาน จากบทสนทนาดังขึ้น เพื่อเตือนสติของคนมาใหม่ให้ได้คิด พัชราเฉสายตาสบประสานกับเจ้าของเสียงอย่างอัตโนมัติ ดวงตาคู่งามที่กำลังจ้องมองเธออยู่ ฉาบฉายแววแห่งความอ่อนโยนออกมาอย่างเปิดเผย และสิ่งนั้นก็สามารถทำให้อารมณ์ที่กำลังปะทุเดือดด้วยความขุ่นเคือง คำถามที่อยู่ในใจตั้งแต่วัยเด็กให้จางหาย ปฏิกิริยาแข็งกร้าวของลูกสาวลดน้อยลง จนศักดิ์ชัยสัมผัสได้ ศักดิ์ชัยจ้องมองกลับไปที่หญิงสาวตรงหน้าอย่างพิจารณาอีกครั้ง และเขาก็ได้รับรู้ถึงความใส่ใจในสายตาคู่งามนั้นเฉกเช่นเดียวกันกับลูกสาว ดูเหมือนเจ้าหล่อนจะสยบอารมณ์เกลี้ยกล่อมของลูกรักเขาได้ชะงักงัน ยังผลให้ลูกสาวสุดที่รักของเขาจำต้องเดินกระฟัดกระเฟียดหย่อนตัวลงนั่งข้างๆเจ้าหล่อนอย่างเลี่ยงไม่ได้ ให้มันได้อย่างนี้สิคะน้องพัด ว่าง่ายๆจะได้โตไวๆ <laughs> มือบางยกขึ้นลูบผมยาวสลวย ยาวสลวยปะบ่าเบาๆอย่างถนอม สัมผัสที่พัชราได้รับทำให้หัวใจดวงน้อยอ่อนยวบลงแทบจะทันที ยังผลทำให้ศีรษะทุยได้ลูบเอียงไปซบไหล่บาง ดุจแมวเชื่องเชื่องตัวหนึ่งก็ไม่ปาน กริยานั้นก็ไม่ลอดพ้นไปจากสายตาของศักดิ์ชัยด้วยเช่นเดียวกัน นี่เหรอที่เขาว่ากันว่าความรักทำให้คนที่ได้รับสัมผัสกับความรู้สึกนั้นสามารถเปลี่ยนตัวเองได้แทบจะทุกมิติ ถึงแม้นเขาจะไม่ได้อยู่ดูแลลูกสาวเลย นับตั้งแต่ภรรยาของเขาได้หอบลูกอันเป็นที่รักเดินออกไปจากชีวิต แต่ก่อนหน้าเขาก็รับรู้ถึงอารมณ์เกลี้ยกล่อมของลูกสาวเสมอ ดูเหมือนลูกสาวของเขาจะชอบแสดงออกมาทุกครั้งที่ไม่ได้อะไรดังหวัง โดยเฉพาะเวลาที่เขามีให้กับครอบครัวอย่างจำกัด จนแล้วจนรอด ศักดิ์ชัยก็ไม่เคยเลยที่จะหยุดอารมณ์เกลี้ยกล่อมของลูกรักได้เลยสักครั้ง จำต้องหวังพึ่งภรรยาอยู่เป็นประจำเพื่อหยุดปฏิกิริยานั้นของลูกสาว แต่ไงก็อีกแค่แววตาและการสัมผัสเพียงเบาๆของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงหน้า ทำไมปฏิกิริยาของลูกรักถึงได้เปลี่ยนไป ได้มากถึงเพียงนั้น คุณอันติกา ผมขอถามหน่อย อะไรที่คุณเลือกว่าชีวิต เสียงเข้มดังและหนักแน่นมากกว่าปกติ ยังผลให้คนฟังมองสบตากับคนถามอย่างตั้งใจ ค่ะ คุณพ่อ แนวคิดของอันนะคะ คำว่าชีวิต มันเป็นสิ่งที่เป็นของเราแบบเบ็ดเสร็จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตของเรา เราต้องเป็นคนบริหารจัดการเองจริงๆ ถึงแม้จะเป็นการพูดง่ายๆ แต่ก็ทำยากกว่าที่คิดนะคะ เพราะชีวิตของคนเรานี้ มีปัจจัยภายนอกมากมายเข้ามาควบคุมและเกี่ยวข้อง เช่น ความคิดหวังของสังคม ความคาดหวังของคนอื่นรอบๆกาย หรือแม้แต่คนที่เรารัก จนถึงขนาดก่อเกิดเป็นความกดดัน ชีวิตของคนเราจำเป็นอย่างมาก ที่จะไม่ให้ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น แนวคิด ที่อันชอบใช้ก็คือ หนึ่ง อันจะไม่จำกัดและใช้ชีวิตแบบที่คนอื่นเข้าใจ สอง อันจะคิดถึงความต้องการของตัวเองก่อนเสมอ สาม อันจะหยุดเถียงในเรื่องที่ไร้ประโยชน์ โดยเฉพาะต่อตัวของอันเอง สี่ อันจะหยุดทำเรื่องที่อันจะไม่มีความสุข และยุ่งยากกว่าที่ควรจะเป็น ห้า อันจะไม่พยายามอธิบายตัวเอง ให้ใครต่อใคร ฟังหรือเข้าใจในตัวของอัน หก อันจะตัดคนที่ไม่ดีออกจากชีวิต ไม่ว่าจะกรณีไหนๆก็ตาม เจ็ด อันจะมองปัญหาให้เป็นโอกาสเสมอค่ะ แปด อันจะยอมรับ ยอมแพ้บ้าง และคิดว่าคงไม่เป็นไร และข้อเก้า ข้อสุดท้ายนะคะ อันจะไม่คาดหวังว่าชีวิตนี้จะได้รับความยุติธรรมเสมอนะคะ แค่นี้ชีวิตของอัน ก็ค้นพบถึงความสุขแล้วล่ะค่ะ อะไร แต่ละข้อที่พูดมาขัดกับความรู้สึกของผมมากเลยนะ คุณคิดอย่างนั้นได้อย่างไร แต่ละข้อไม่เห็นจะเข้าท่าเลย คุณลองอธิบายให้ผมฟังให้กระจ่างอีกสักหน่อยสิครับ ผมแก่จนปูนนี้แล้ว ข้อคิดแบบนั้นเกี่ยวกับชีวิตผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มีแต่คนที่เขาจะบอกว่า จะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง แต่นี่คุณเล่นตัดอะไรต่อมีอะไรออกไปซะหมดอย่างนั้น อย่างเช่นคนที่เขาไม่ดีในสายตาของเรา แต่ถ้าเขามีประโยชน์กับเรา ตอบโจทย์ในความรู้สึก และให้ผลประโยชน์กับเรามากกว่า เราก็น่าจะเก็บเขาไว้ข้างๆกายไม่ใช่หรอครับ ดวงตาคู่คมจ้องเขม็งยังหญิงสาวตรงหน้า คำตอบที่เขาคาดหมาย จากเจ้าหล่อน เป็นสิ่งที่หัวใจคาดหวังจะได้รับ <laughs> ไม่หรอกค่ะคุณพ่อ อันยังไม่ตอบคำถามของคุณพ่อหรอกนะคะ ว่าอันคิดอย่างไรบ้าง และมีเหตุผลอะไรกับเก้าข้อที่อันได้พูดไปเกี่ยวกับชีวิต หากคุณพ่ออยากได้คำอธิบายจากอัน ต้องอนุญาตให้อันกับน้องพัดแต่งงานกันก่อน ถ้าเป็นอย่างที่อันพูดแล้ว อันจะมาพูดและอธิบายให้คุณพ่อเข้าใจในความหมายทุกข้อเลยค่ะ เพราะแต่ละวันอันว่างมาก ไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานตามระบบอย่างที่ใครๆเขาทำกัน หืม รวยมากว่างั้น จนไม่ต้องทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เสียงประชดประชันดังขึ้นมาลอยๆ ยังผลให้คนฟังคลี่ยิ้มออกมาอย่างอดเสียไม่ได้ อันก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายหรอกนะคะ แต่เชื่อว่าชีวิตนี้ อันไม่ต้องพึ่งเงินจากใครในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอน และคุณพ่อก็ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะคะ ว่าอันจะมาเกาะลูกสาวของคุณพ่อกิน ถึงแม้ว่าอันจะไม่ได้ทำงานประจำ แต่อันก็รู้ว่าอันจะหาเงิน เพื่อเลี้ยงชีพได้อย่างไรนะคะ รอยยิ้มพรายหวานผุดพรายขึ้นอยู่เต็มดวงหน้างาม แม้นคำอธิบายจะชัดเจนในความหมาย แต่ศักดิ์ชัยก็ไม่อยากเชื่อ เท่าที่เขาประเมินจากเหตุการณ์แล้ว เขาคงไม่มีสิทธิ์ขัดขวางสิ่งที่ ภรรยาและลูกสาวของเขาต้องการได้ ถ้าเขายังอยากจะได้ใจลูกสาว เขาคงต้องปรับตัวเองให้ตามน้ำไปก่อน ไม่น่าเชื่อเลยว่า เขาที่ผ่านสังเวียนธุรกิจมามากมาย ไม่เคยยอมแพ้ต่อปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต แต่เขาต้องมายอมแพ้ให้กับผู้หญิงตัวเล็กๆเพียงแค่สองคนที่เขารักยิ่ง ถึงแม้ศักดิ์ชัยจะไม่สามารถรั้งให้ทั้งสองอยู่ในชีวิตตลอดไปได้ แต่เขาก็แคร์และอยากจะให้สิ่งดีๆที่เขาว่าดีที่สุดให้กับพวกหล่อนก็เท่านั้น ลูกพัด อ้าว เพื่อเห็นแก่ความรักของลูกพัด พ่อจะอนุญาตให้ลูกพัดแต่งงานกับเพศเดียวกันก็ได้ แต่พ่อมีข้อแม้ว่า สามเดือนนับจากนี้ ก่อนแต่งงานคุณอันธิกาต้องมาคุยกับพ่อทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งวันเต็มๆ เป็นวันที่พ่อหยุด นั่นก็คือวันอาทิตย์ หลังจากคุยกันสามเดือนแล้ว ค่อยจัดงานแต่ง คิดว่าลูกพัดและแม่ของลูกคงจะไม่ติดขัดข้ออะไรนะ คุณพ่อ วันอาทิตย์พี่อัน มีงานตลอดเลยนะคะ ลูกค้าของพี่อันหยุด พี่อันต้องดูแลตลอดค่ะ มันเป็นวันที่พี่อันไม่ว่างสุดๆเลยล่ะค่ะ เสียงโวยของลูกสาวดังขึ้นอย่างไม่คิดจะเกรงใจผู้เป็นบุพการีเลยแม้แต่น้อย อืม น้องพัด ใจเย็นๆสิคะ เออ เออ ได้ค่ะคุณพ่อ ตลอดสามเดือนก่อนแต่งงาน ทุกวันอาทิตย์ อันจะมาคุยเล่นกับคุณพ่อนะคะ แต่ถ้าวันไหนอยู่ดึกมากๆ อันขอค้างที่บ้านของคุณพ่อเลยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะที่บ้านของคุณพ่อไกลมากกับบ้านของอัน อืม ได้เลย ได้เลย พ่อขอรับประกันความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย เออ ผมขอรับรองความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงหน้าคมคล้ำถอดสีไปเล็กน้อย ก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติ ทำหน้าเข้มๆดุๆ เหมือนอย่างคุณพ่อห่วงลูกสาวที่อันธิกาเห็นได้ทั่วๆไป